ณต่างโลกแห่งหนึ่งได้มีการสู้รบกันมาอย่างยาวนาน เทพเจ้าของโลกใบนี้ได้ตัดสินใจใช้ประตูมิติอัญเชิญคนจากต่างโลก เพื่อมาสู้รบกับเหล่าจอมมารเพื่อกอบกู้โลก จนได้รับพลังของผู้กล้า เทพเจ้าได้คิดว่าจะนำมาซึ่งความสงบสุข แต่หลังจากผู้กล้าได้สังหารจอมมารลง ก็เกิดหลงอำนาจจากพลังของตน และก่อให้เกิดการยึดครองโลกใบนี้อีกครั้ง จนเป็นผู้มีอำนาจบนจุดสูงสุดคนต่อไปของโลก เทพเจ้าต้องรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จึงได้ตัดสินใจใช้พลังสุดท้ายที่เหลืออยู่ เปิดประตูอัญเชิญผู้กล้าคนถัดไป และหวังว่าผู้ถูกเลือกในครั้งนี้ จะกอบกู้โลกให้สงบสุขอีกครั้งได้
ทำไม ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยอ่ะ ทั้งน้อง ทั้งแม่ ก็ต้องตะ ทั้งน้อง ทั้งแม่ ก็ต้องจากเราไป มันเป็นเพราะไอ้เจ้านี่ใช่ไหม ที่ทำให้เราต้องเสียแม่ และก็เสียน้อง ไอ้พวกปีศาจพวกนั้น มันมาตามสิ่งนี้ใช่ไหม ได้ ในเมื่อ มันมาตามสิ่งนี้ ฉันก็จะใส่สิ่งนี้เอาไว้ เอาไว้เตือน ว่าพวกมันทำลายแม่กับน้องของเรา ฉันจะใส่เจ้านี่ไว้ตลอดไป จะได้เตือนคนอย่างฉันว่า แค้นนี้ต้องชำระ ที่ทำกับแม่และก็น้องฉัน ลาก่อนนะแม่ สักวันผมจะไปล้างแค้นให้กับแม่และก็น้องนะ แล้วแล้วหลังจากนี้เราจะไปไหนต่อ ที่นี่ก็ไม่ใช่หมู่บ้านของเราด้วยสิ ไม่รู้ล่ะ ก็คงไม่รู้จะไปไหนดี เดินไปดีกว่า
นี่หนู จะไปไหนคนเดียวน่ะตอนกลางคืน
เออ คือว่าผมจะไป ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะไปไหนอะครับ
ข้างนอกก็มันอันตรายนะตอนกลางคืนน่ากลัวสัตว์ดุร้ายเต็มไปหมดเลย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่มีทางไปเหมือนกันว่าจะไปที่ไหน แต่คงเดินไปก็คงจะเจอละมั้งครับ
เจออะไรล่ะหนู
ก็
เด็กอย่างเด็กอย่างหนูน่ะคงไม่รอดหรอกออกไปตอนกลางคืนตอนนี้ไม่โดนหมีฆ่าตายก็หมาป่า
คง แล้ว
คือ
ถ้าผมไม่ไป แล้ว แล้วทำยังไงอะครับ ผมก็ต้องไปอยู่ดีไม่ใช่เหรอครับ
งั้นเอางี้ไหมมาอยู่กับลุงไหม
ฮะ มันจะดีเหรอครับ
ไม่เป็นไรหรอกลุงอยู่คนเดียวน่ะลุง มีเองอยู่ด้วยก็คงจะไม่เหงา
อืม แค่นี้ผมว่า ลุงก็ช่วยผมมามากพอแล้วนะครับ
เอาเธอได้อย่าเกรงใจไปเลย
เอออ่ะ เออ ก็ ก็ได้ครับ
โอเคงั้นก็ตามลุงมาเลยนะ ลุงมีชื่อว่าอาเธอร์นะ
ครับ
แล้วหนูล่ะชื่ออะไร
เออผมชื่อเฟี้ยวครับ
โอเคหนูเฟี้ยวนะต่อไปลุงจะเรียกหนูว่าเฟี้ยวแล้วกันนะ
โอเคครับ
งั้นตามลุงมาเลยลุงจะพาไปบ้าน
ครับ เฮ้ย ตอนนี้ เขาให้เราไปอยู่กับเขาด้วยนี่นา เขาเป็นคนดีจังแฮะ เฮ้ย
เนี่ยไอ้หนูสมัยก่อนหนูทำอะไรเหรอก่อนจะมาที่นี่
เออคือว่าครับผมก็อยู่กับแม่ตามลำพังกับน้องอะครับ
อยู่กันแค่สองคนเหรอ
ที่ ใช่ครับอยู่ในป่าครับอืม เกิดมาก็ไม่เคยเจอพ่อเจอแม่เลยครับเอ้ยไม่เคยเจอพ่อเลยครับเจอแต่แม่
แสดงว่า อยู่ในป่าแสดงว่าก็มี skill อยู่นี่ใช่ไหมล่าสัตว์เป็นไหมเนี่ยเรา
อืมก็ถ้าพูดถึงล่าสัตว์เหรอครับ ไม่ค่อยอะครับ
อ๋อเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวลุงสอนให้
ได้ครับ
คือลุงก็อยู่บ้านคนเดียวลุงก็จะเหงาหน่อยนะ
ครับ
มีเองอยู่ด้วยลุงก็จะได้ไม่เหงา
โอ้นี่ในหมู่บ้านเหรอครับเนี่ยผมไม่ได้เข้ามาเลย
ใช่แล้วหมู่บ้านนี้แหละก็ตอนคืนก็ยังเงียบอย่างนี้แหละแต่ว่าตอนกลางวันก็จะคึกคืนหน่อยแล้วนะ
โอ้ มันไม่เหมือนที่ผมอยู่เลยอะที่ผมอยู่มันก็มีแค่เต็มไปหมดก็คือป่า
อย่างที่หนูอยู่มันเรียกว่าบ้านนะไม่ใช่เรียกว่าหมู่บ้าน
อ๋อ
อ่าถึงแล้วนี่ไงบ้านลุงเอง
โอเคครับ
อ่าเข้าไปได้เลย
ครับเอาฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
จ้าเข้าได้เลยจ้า
ครับ เออเออ
มองอะไรเหรอ
อ๋อผมสงสัยว่าทำไมคุณลุงต้องก้ม
ลุงตัวสูงไงสิ
อ๋อโอเคครับ อ่า โอ้ อืมนี่บ้านว้าวบ้านใหญ่กับบ้านผมอีก
โอ้ยไม่หรอก มันก็แค่บ้านเก่าๆหลังนึงนะ ฮ่าเอาว่าเดี๋ยวเองไปนอนข้างบนนะ
อ่ะแล้ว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 ลุงนอนไหนล่ะครับ
ลุงก็นอนนี่ไงนี่มีห้องนอนอยู่นี่ห้องนอนลุง
อ่ะอ่ะเอาทำไมลุงไม่นอนข้างบนนะครับผมนอนข้างล่างก็ได้อะครับมัน
ไม่ ปกติอะลุงอะนอนข้างล่างลุงจะได้ออกไปไหนมาไหนง่ายไง เข้าใจไหมข้างบนลุงขี้เกียจเดินลงมาแล้วหัวลุงติดข้างบนด้วยเข้าใจไหม
อ๋อโอเคครับได้ครับ
งั้นวันนี้ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากวันนี้นอนให้เต็มที่แล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากันต่อโอเคไหม
โอเคครับ
โอเคดีมากครับไปขึ้นไปนอนเลย มีอะไรก็เรียกลุงได้เลยนะ
ปิดสคริปต์ไอ้บิ๊กมันต้องพากูไปกินข้าว
อ่ะก็นี่ไงก็มีอะไรก็เรียกนี่ไงก็พี่ก็บอกว่าพี่หิวไงพี่ลงมาไง
โอเคอ่ะได้สามสองหนึ่ง action โอ้ย นี่เราต้องมาอยู่กับ ลุงเขาเหรอเนี่ย เฮ้ย เอาล่ะ เราต้องใช้ชีวิตให้อยู่ให้อยู่รอดเพื่อกับแม่เรา ที่จากไปและก็น้องชายที่เรารัก เฮ้ย แต่ว่าไป ทั้งวันที่ย่างปลามา อืมโอ้ยไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ โอ้ยหิวจังเลย อยากกินปลาจังเลย เฮ้ย กิน อืม อาหาร ไม่เอาอ่ะไม่ได้ไม่ได้ เรามาอยู่กับเขาเราจะมา บอกให้เขา หาอาหารให้เราก็ไม่ได้เราต้องพึ่งตัวเอง
เอ้ยไอ้หนู
ครับ
กินอะไรมาหรือยังเนี่ย
อ่า <coughs> คือว่าผมยังไม่ได้กินเลยครับ
ยังไม่กินเลยเหรอโอ้โอเคพอดีเลยลุงกำลังจะออกไปพอดีไปด้วยกันไหมจะได้ไปรู้จักกับคนในเมืองพอดีเลย
อ่ะ ไปไหนล่ะครับ
เขาเรียกว่าศูนย์กลางของเมืองอ่ะหนู
อ๋ออ๋อ
มีผู้คนมากมายเลยนะลองไปดูไหมไปหาอะไรกินด้วย
ผู้ผู้คนเหรอครับ
ใช่ผู้คนเต็มเลย
ตั้งแต่เกิดมาก็เห็นก็แม่กับน้องแค่นั้นเองล่ะครับ
ไปไปเปิดหูเปิดตาดีกว่าไปไปหาอะไรกินด้วยลุงก็หิวเหมือนกัน
โอเคครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะเราจะไปที่ศูนย์กลาง ร้านอาหารที่เปิดอยู่ร้านเดียวก็มีแค่ เออ
อ่ะทำไมเหรอครับ
เออช่างมันเถอะไม่มีอะไรหรอกกินกินไปเถอะกินได้ก็กินเนาะไม่เป็นไรหรอกเนาะ
โอเคครับ
อ่ะหนูออกไปก่อนเลย
ขอบคุณมากครับ
โอเคไปเดี๋ยวลุงพาไปศูนย์กลางตอนนี้ทุกคนนะในหมู่บ้านได้อยู่ที่ศูนย์กลางกันนะตอนนี้
โอ้ย ไอ้แก่นั่นไปไหนเนี่ย ลูกค้าก็มีเต็มเลย ไปไหนก็ไม่รู้ ทะเลถลายจริงๆ ทำไมไม่ยอมเอาวัตถุดิบมาให้ฉันอีกล่ะเนี่ย ลูกค้าก็มา ลูกค้ายิ่งแดงอยู่ด้วยสิ บ้าเอ้ย
อ้ายหิวชะมัดเลยเฮ้ย
ไอ้หนู
ครับ
หยุดก่อนลุงมีเรื่องอะไรจะพูด
อ่าถ้า
คือร้านที่ลุงกำลังจะพาให้หนูไปกินนะมันเป็นร้านที่อร่อยที่สุดในหมู่บ้านนี้เลย
อ่าเดี๋ยวก่อนครับพอดีไปกินร้านเหรอครับ
ใช่ไปกินร้านเพราะว่าร้านที่ลุงจะพาไปกินเนี่ยทำไมหนูไม่เคยกินเหรอ
ผม ไม่ใช่ครับคือทั้งตัวคือผมไม่มีเงินนะครับ
ไม่เป็นไรลุงออกให้แต่ว่ามันเป็นร้านที่อร่อยที่สุดนะเดี๋ยวลุงออกให้ไม่เป็นไรกินได้กินได้แต่มันติดแค่ปัญหานิดนึงนะ
ร้านนั้นอร่อยที่สุดเลยเหรอครับ
ใช่อร่อยที่สุดในหมู่บ้านนี้แล้ว
หู งั้นต้องรีบไปกินแล้วสิครับเพราะว่าร้านนี้น่าจะอร่อยที่สุดแล้ว
ไม่อร่อยได้ไงมีร้านเดียว
มีร้านเดียวเออจริงด้วยมีร้านเดียวก็ต้องอร่อยที่สุดสิ
โอ้อืมอืม
ทำไมครับคุณลุงมีอะไรหรือเปล่าครับ
มันก็มีเรื่องอยู่นิดนึงนะลุงเพิ่งคิดได้อย่างหนึ่งว่า
ครับ
อืมช่างมันกันเรื่องนั้นค่อยสถานการณ์หน้างานนะหนูนะไปตามลุงมา
เอ่อ คืออะไรครับ
เอาไว้ช่างมันเถอะอ่ะหนูตามลุงมา
โอ้ยคนเยอะจังเลยอ่ะฉันไม่เคยเห็นคนเยอะขนาดนี้เลยอ่ะ
อ้าวหายไปแล้วเนี่ยไอ้หนูเป็นไร
เอ่อผมผมไม่เคยเห็นคนเยอะขนาดนี้เลยอะครับ
อูไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนที่นี่รักหนูกันทุกคนแหละไม่มีใครกัดหนูหรอกเห็นไหมเขาก็มีความสุขกันเห็นไหมกินอาหารกัน
มีมีคนแอบมองเราด้วยครับนู่นอ่ะ
ไหน
เออเขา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 ไปไหนไม่รู้ครับ
ไม่มีหรอกไปตามลุงมาหนูหิวแล้วใช่ไหมเดี๋ยวลุงสั่งให้
เอ่อ ครับครับเฮ้ยเฮ้ยเขาแอบมองเราทำไมอ่ะโอ้ยคนเยอะไปหมดเลยโอ้ย
อืมเฮ้ยมีอะไรแก
โอ้
อืมแค่จะมาสั่งอาหารเฉยๆครับคุณ
เฮ้ย ถ้าอยากสั่งอาหารก็ไปเอาวัตถุดิบมาก่อนสิ
วัตถุดิบหมายถึงอะไร
วัตถุดิบ อ่ะเออที่ที่ไอไอ้นั่นหรือเปล่าครับที่ที่มันเอาขึ้นหลังม้าไม่ได้อะครับ เออ
ไม่
ขอโทษขอโทษด้วยครับ
อ่า อะไรนะเมื่อกี้คุณพูดว่าไงนะ
อ่าเออเออเออน้ำจะหมดแล้วอ่ะครับ ฉันอยากได้เบียร์เพิ่มอ่ะ
เอาไป
คุณเป็น
เอ้
เอาน้ำ
ใครน่ะ
ย
เปล่าไปก่อนไป
หิวข้าวแล้ว
คุณเป็นใครน่ะ
เมื่อไหร่เนื้อจะมา
หน้าตาเป็นคนเลยได้ได้ใครน่ะ
ค่ะทุกคนใจเย็นๆนะคะกลับไปนั่งที่ก่อนค่ะสักครู่นะคะ
อ่าอ่า
อยากได้เหล้านี่นะเออ
เออ
เฮ้ย
ทำไงดีครับ
ไม่มีอะไร ไม่ไม่มีอะไรว่าไงคุณเออคือจะมาสั่งอาหารให้ไอ้หนูนี่กินเฉยๆคุณมีอะไรเปล่า
ก็มันไม่มีวัตถุดิบฉันบอกแกไปแล้วนี่ตั้งแต่เมื่อเช้าน่ะ ว่าให้ไปเอาปลากับ คุณอดัม
คืออย่างนี้ในป่าเนี่ยมันเกิดเรื่องมากมายแล้วมันคือหมูเนี่ยหมูหมูวัวอะไรพวกเนี้ยมันก็กระจายกระจายหนีคือ มันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
เออ
อ่าอ่าคือ
เออคือเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกให้ก็ได้ครับคือว่า คือเขาเขาช่วยแม่ผมครับเขาก็เลยเอาวัตถุดิบจากที่ต้องเอาไว้วัตถุดิบเอาไว้ขึ้นหลังม้า เขาก็เอาไว้ไว้ในป่าทิ้งไว้ในป่า แล้วก็ เอาแม่ผมขึ้นไปข้างบนนะครับ คือ
ก็ประมาณนั้นแหละ
ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยนะครับ
อ่า
อ่าอ่าไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นไปเอาปลาจากคุณอดัมตรงนู้นก็ได้ ไป
เงินใคร
ฮะ ฉันสั่งไว้ฉันสั่งเขาไว้ตั้งนานแล้วไปเอาไป
อ๋อ โอเคก็ได้แค่ปลา โอ้ขอบใจมากเลยนะหนูที่ช่วยลุง
โอเคครับ
นะลุงตายแน่
เอา <coughs> ลุงกลัวเมียเหรอครับ
เอ้ยไม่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 ลุงเป็นนักรบ
โอเคครับ
อาดัมโอ้ยต้องไปที่ร้านปลาไกลเหมือนกันนะเนี่ย
โอเคครับ
หนูรู้จักไหมลุงอดัม
เออไม่รู้ครับ เขาผมก็เพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกเหมือนกันครับ
เออ ลุงก็ถามเลยแปลกหนูจะรู้จักได้ไงจริงไหม
ครับแต่ว่าเหมือนมีคนมามองเราอยู่ด้วยนะครับ
ใครเหรอ
ไม่รู้ครับเขามองเราแปลกๆอะครับ
โอ้ยคิดมากคนเมืองนี้เขาไม่อะไรหนูหรอกโอ้ยลุงอดัมก็อยู่ไกลไกล
เฮ้ยนี่ไมเคิลไมเคิลนายตามฉันมาหน่อยสิ
ฮะฮะ ฮะทำไมหรอมีอะไรหรือเปล่า
นั่นน่ะนะฉันมีเรื่องสำคัญจะบอกอ่ะ
สสำคัญอ่ะคือคือว่าฉัน
อืม
อยู่กับพ่อนะฉันไปไม่ได้อ่ะ
อ๋อ นี่คุณพ่อคะขอตัวไมเคิลสักแป๊บหนึ่งได้ไหม แป๊บแป๊บเดียวอันนี้ไง
ได้สิ
อ๋อ
ได้แล้วมามามา
เข้าใจเข้าใจแล้ว
ไปเร็วไปเร็ว อันนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้
อ๋อ
ไปเร็ว
มีมีอะไรเหรอ
คือ ที่ฉันน่ะเห็นพ่อฉันพาเด็กที่ไหนมาด้วยก็ไม่รู้ หรือว่าพ่อฉันจะแอบมีแฟนใหม่
อืมฉันว่าไม่ใช่หรอกมั้ง
งั้นเหรอ
พ่อพ่อเธอไม่น่าจะเป็นคนแบบนั้นหรอก
นั่นนะสิแล้วเด็กคนนั้นเป็นใครอะฉันไม่เคยเห็นหน้าเขามาก่อนเลย
ฉันว่าอาจจะเป็น เด็กขอทานหรือเปล่าพ่อเธออาจจะสงสารเขาก็ได้
เอ๊ะ อย่างนี้นี่เองพ่อฉันนี่ก็เป็นคนดีเหมือนกันนะเนี่ยโอ้
ใช่แล้ว ใช่เลย
งั้นเดี๋ยวถ้าเขากลับมาอีกทีเดี๋ยวฉันไปถามละกันว่าแบบว่าเป็นใครมาจากไหนอะไรเงี้ย
ได้เลยงั้นเดี๋ยวเราไปด้วยกันนะ
ได้ได้ได้ไปกันเลย
ไป